ฒนธรรม ยินดีต้อนรับท่านอดุลคามดิษฐ์นะครับ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นสวดซัวต้อนรับท่านรองนายกนะครับ เมื่อนี้เพิ่นสิมาเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลและก็ปิดคุ้มวัฒนธรรม
ครับผม
ครับในงานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยว งานกาชาดจังหวัดขอนแก่นและงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์นะครับในมือนี้นะครับผมเอานะครับไอ้จันอ๊อฟย่างไปทางหลังได้เจ้าบัดนี้ย่างไปทางหลังไปหาพี่หาน้องเบิ้งนะครับสัมภาษณ์พี่น้องเบิ้งว่ามาจังไดไปจังได มาเชียร์ขนาดไหน พุ่นน่ะเพิ่นควักเอาทั้งงูพุ่นเด้อจันอ๊อฟเด้อ
เอา
ทั้งงูเพิ่นควักเอาพุ่นไป
เขาสิไปฮอดบ่เนาะคือไก่แท้เนาะเขาสิไปทางใดล่ะ
ก็ยังว่า ผมว่าสิวนเข้าไปหากรรมการท่านนั้นผมกับวนไปบ่ได้นะ เอาขออนุญาตไปนี่แน่ครับผม เป็นไหนนอบักลามาเชียร์คณะไหน มาเบิ่งคณะไหนครับเป็นพิเศษบ่
ฟ้าแดดนครครับ
อุ้ยเป็นไดเรียนดีบ่ครับบ้างหัน
เล่นดีครับ
ครับผม อ้าว ใช่หลังจากว่าเจ้าคือบ่ยางเจ้าก็ขอยางผู้เดียว
ไปเจ้าไปง่ายไปซะ
ป้าตัวขอผู้ยิ่งใหญ่บ่คอยไปง่ายบ่ดีไหม
บ่แม่นข่อยผู้น้อยมันบูไปยากเจ้าผู้ใหญ่
โอ้
ล้มทับไปเลย
ที่เอา สวัสดีค่ะลูกสาว วันนี้มาเชียร์คณะไหนคะ มากับคุณยายมากับคุณยายเอาใส่ละพี่น้องลูกพระพิสารอยู่ทางไหนเนาะครับขอเสียงเนี่ย เพราะว่าพ่อท่านได้สัมภาษณ์ลูกพระพิสารอยู่ ไปหาลูกพระพิสารจักหน่อยก่อนนะคันพร้อมแล้วบอกเด้อกล่องเงาเฮาพร้อมแล้วบอก พร้อมไป โอ้แป๊บหนึ่งเนาะโอเคครับผมยังพอมีเวลาจะรอบยังไปหาลูกพระพิสารจักหน่อยหนึ่ง นะครับผม ใช่ล่ะ นี่ เป็นจังไหนเข้ามาหลายปานไหนลูกพระพิสารเนาะ
ว่าจ้ะพอดีว่าครอบครัวมาเชียร์หลานจ้ะ
โอ้มาเสียหลานหลานเป็นเรียนหยังหลาน
หลานในกองจ้ะ
ตีกองเนาะไอ้ไหนซื้อว่าจังไหนครับ
น้องอีคิวจ้ะ
ใส่น้องอีคิวใส่น้องอีคิวขอมือเนี่ยน้องอีคิวปุ้ย ปาดโทษปาดโทษปาดโทษ อาจารย์ออฟยับไปอีกใช่ล่ะ